สวัสดีครับขอการท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเคครับวันนี้ก็จะมาเล่นกับสอนวิธีการเข้าห้องไม่ได้มากกว่านะฮะก็สอนวิธีการแก้นะครับผมถ้าเข้าห้องนะครับ แบบว่ากดนะรัวๆไม่ได้ครับ อันนี้แบบว่าผมเข้าได้ไงครับอันนี้สมัคร ID ใหม่ครับนะครับ แก้ยังไงครับ ผมก็วิธีการแรกครับ เข้าไปเดี๋ยวเอาใหม่นะถ้าผมสอนกันเร็วเกินไปก็เอาใหม่โอเคครั้งแรกครับ คุณเห็นรูปภาพนะครับที่จะเป็นแบบว่าโปรไฟล์ของเรานะครับ กดเข้าไปแล้วก็บัญชีของฉันนะครับกดเข้าไปแล้วมันจะขึ้นสีแดงๆอยู่ข้างบนนะฮะก็คุณก็กดไปนะครับผมกดเลย กดปั๊บก็ส่งไปทางอีเมลนะครับผมโอเค ส่งไปครับก็เข้าต่อไปก็ไปเข้าแอปนะครับแอปชื่อว่า Gmail นะครับอีเมลนะครับอีเมลก็ได้ผมเรียกว่าอีเมลแล้วกันนะโอเคแหละก็เข้ามา ก็เข้ามาแล้วก็เข้ามาครับก็หาID ที่คุณสมัครนะก็กดเข้าหาเลยครับ อันนี้ ID ใหม่นะที่ผมสมัครมาโอเคละสมัครแล้วก็มันจะมีขึ้นข้อความว่าซื้อ Discord นะครับเขาที่เขียนว่ายินดีต้อนรับสู่ ID กับ Discord นะครับผมก็โอเคละกดเข้ามาครับ ก็กดไปที่กดอะไรครับนี่กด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 ไปหนึ่งกดแล้วครับก็คุณจะไปทางไหนก็เข้านะครับผมจะเข้าโคมอะไรก็ได้ครับ ผมจะเข้านี้ดูก่อนโคมมันมีความลับเยอะนะครับผมไม่อยากเข้านะมันแบบว่าเด็กน้อยดูไม่ได้นะครับผมหยอกหยอกหยอกครับโอเคนะ ก็รอสักครู่นะครับผม โอเคแหละก็มันขึ้นหน้านี้ครับ คุณก็กดว่าไปที่ Discord นะครับกดเข้าไปครับปลื้มเรียบร้อยครับ แล้วก็รอสักครู่นะฮะมันจะเด้งเข้าหน้า Discord ให้เลยครับ โทรศัพท์อื่นไม่รู้น่าจะเป็นยังไง ผมใช้โทรศัพท์ Samsung A20 นะครับผมก็มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม โอเคล่ะ ก็มันจะกดลองไปเช็คดูครับ มันจะมีขึ้นอะไรแล้วก็สำเร็จนะครับ ก็เข้าได้นะครับผม โอเคล่ะ ก็ทุกคนน่าจะเข้าได้นะ ก็เข้าไม่ได้ก็ถ้าไม่หาวิธีการแก้เองนะครับอันนี้คือการวิธีแก้ของผมนะ ที่ผมเจอมานะครับผม โอเคละผมก็มีการแค่นี้แหละครับผม เจอกันซีเกนเจอกันนะครับผมเข้ามา Discord นี้ได้นะครับผม ลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปนี้นะครับผมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผม โอเคละ เจอกัน